นางเอกใจบุญ เปิดจำนวนเงินเบลล่า สนับสนุนสร้างสนามฟุตซอลโรงเรียน เป็นซุปตาร์สาวชื่อดังมากฝีมืออย่างเบลล่ารานี โดยเราจะเห็นผลงานของเธอมากมาย ทั้งภาพยนตร์ ละคร เดินแบบ นางแบบ และพรีเซนเตอร์มากมายหลากหลายตัว ด้วยความสวยมาพร้อมกับความเก่ง ทำให้เธอมีแฟนคลับหลงรักและติดตามเป็นจำนวนมาก ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรู้จักเธอ นอกจากทุกคนจะตกหลุมรักความสวยความเก่งของเธอแล้ว ก็ต่างชื่นชมจิตใจงามของเธอ ที่เข้าวัดทำบุญบ่อยๆ และร่วมทำบุญ บริจาคเงิน และสิ่งของบ่อยครั้ง อย่างล่าสุด เธอได้สนับสนุนเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท สร้างสนามฟุตซอลโรงเรียนปาปากวิทยา ท่ามกลางแฟนคลับต่างชื่นชม และอนุโมทนาบุญจำนวนมาก
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a cow, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald.